เมื่อปปงมีการยึดอายัดทรัพย์สินในเรื่องของ ฉ้อโกงประชาชนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้ผู้เสียหายในรายคดีสำคัญเนี่ยมายื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิ์ เรายึดอายัดทรัพย์ในภาพใหญ่ได้ประมาณเกือบหมื่นล้านนะครับคือ เก้าพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับเช่นคดีที่สำคัญสำคัญก็คดียาเสพติดรายใหญ่นะครับคดีฉ้อโกงหุ้นมเนี่ยมก็ สี่พัน กว่าล้านตอนนี้ก็ส่งศาลไปแล้วคดี หลักสี่คดีเกี่ยวกับฉ้อโกงประชาชนรายสำคัญสำคัญนะครับหรือว่าคดีบุกรุก อุทยานแห่งชาติคดีบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติที่ตะลุเตาที่เกาะหลีเป๊ะนะครับอีกหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆก็คือปีหกหกจนถึงกันยาหกหกที่ผ่านมาเนี่ยเรายึดทรัพย์ไปประมาณหมื่นล้านนะครับแล้วก็ในปีหกหกเราก็มีการส่งทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินไป แปดพันแปดร้อย กว่าล้าน ถามว่าทำไมถึงมีการเปิดเผยคำสั่งยึดอายัดในเว็บไซต์สำนักงานปปงอย่างแรกก็เพื่อประโยชน์ของเจ้าของ ทรัพย์สินที่ถูกกระทบสิทธิ์เขาสามารถเข้ามาโต้แย้งสิทธิ์ได้อันนี้ประการแรก ประการที่สองก็ประโยชน์ของบุคคลที่สามหรือคนที่สุจริตนะฮะ บางครั้ง เขาไปดำเนินการกับตัวทรัพย์สินที่มีการยึดอายัดไว้แล้วก็เป็นปัญหาในตอนหลัง หรือบางครั้งมันมีการหลอกเอาคำสั่งปปงไปหลอก ให้ประชาชนสับสนนะครับตรงนี้ประชาชนก็สามารถเข้ามาตรวจสอบว่าไอ้คำสั่งที่ออกไปกับกับคำสั่งจริงๆที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ยอันไหนมันคำสั่งจริงคำสั่งปลอมเมื่อปปงมีการยึดอายัดทรัพย์สินในเรื่องของ ฉ้อโกงประชาชนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้ผู้เสียหายในรายคดีสำคัญเนี่ยมายื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิ์ดังนั้นชื่อรายคดีต่างๆตรงนี้สำคัญนิดหนึ่งนะครับก็จะขอความกรุณาสื่อช่วยเผยแพร่เรานิดหนึ่งเพื่อคนที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเขาจะได้ทราบแล้วเข้ามาขอร้องคุ้มครองสิทธิ์ได้เป็นกรณีที่นายคมคงแก้วหรืออดีตพระคมเนี่ยเป็นคนสั่งให้เจ้าอาวาสมีการโอนเงินของวัด ที่รับบริจาคมาจากประชาชนเนี่ยไปเข้าบัญชีของพระคมแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพระคม ในครั้งนี้นะครับกรรมการธุรกรรมยึดไป หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง รายการ แล้วก็มีมติเป็นเงินประมาณสามร้อยหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็มีมติส่งเรื่องให้อัยการเพื่อยื่นคำร้องขอให้ศาลแพ่งมีคำสั่งให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินแต่กรณีนี้มีผู้เสียหายคือวัดครับ ในคดีลักษณะแบบนี้วัดเป็นผู้เสียหายก็สามารถมาร้องขอคุ้มครองสิทธิ์เอาเงินคืนให้กับวัดได้อีกรายหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญครับเป็นกรณีของทุจริตสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายอิงคยุทธบริหารที่จังหวัดปัตตานี อันนี้ก็เป็นพนักงานของสหกรณ์นะครับใช้ความ ใกล้ชิดกับตัวเงินก็มีการโกงเงินของสหกรณ์ไปก็มีการแจ้งให้ปปงช่วยยึดอายัดลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกันครับคล้ายๆกับวัดป่าที่โคราชก็คือว่าส่งศาลเดี๋ยวก็ต้องคุ้มครองสิทธิ์ให้กับตัวสหกรณ์ทรัพย์ที่ยึดได้เนี่ยไม่ได้ตกเป็นของแผ่นดินนะฮะคืนให้กับสหกรณ์ไป หลักปปงหลักเรายึดให้ตกเป็นของแผ่นดินนะครับแต่ในคดีไหนที่มีผู้เสียหายในความผิดมูลฐานเช่นคดีฉ้อโกงประชาชนลักษณะแบบนี้หรือคดีที่มีวัดหรือมีนิติบุคคลเป็นผู้เสียหายสามารถมาขอคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายได้ หลักทรัพย์สินที่ยึดอายัดเนี่ย คนแรกเลยที่เราจะแจ้งให้ ยื่นคำร้องขอรับทรัพย์สินไปดูแลและใช้ประโยชน์คือเจ้าของทรัพย์ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีหลักประกันบ้างเพราะว่าทรัพย์อาจจะเสื่อมค่าเสียหายว่าสุดท้ายถ้าศาลสั่งตกแล้วมันเสียหายไปทรัพย์ก็จะพร่องนะครับดังนั้นไอ้ตรงนี้อยู่ในระเบียบคณะกรรมการปปงว่าด้วยการบริหารจัดการทรัพย์สินเลยครับเจ้าของทรัพย์สามารถเอาทรัพย์ไปใช้ประโยชน์ได้แน่นอนครับแต่ต้องมีหลักประกัน จนกว่าคดีจะถึงที่สุดครับ ครับ แต่ว่าถ้าสุดท้ายตกไปที่กระทรวงการคลังถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เขาก็ยังไปต่อยอดกับกระทรวงการคลังได้นะฮะแต่ว่าในส่วนปปงเราจะจบที่คดีถึงที่สุด
คำว่าผู้เสียหายตรงนี้เนี่ยเขาบัญญัติไว้ชัดเจนว่าจะต้องไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะฮะอย่างที่ที่ที่สื่อมวลชนถามเมื่อกี้เนี่ยคนเล่นเนี่ยนะเราอาจจะตีได้ว่ามีส่วนร่วมเนี่ยจึงไม่ใช่ผู้เสียหายในกรณีความผิดเกี่ยวกับพนันออนไลน์นะครับผมนะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าเป็นผู้เสียหายจากการกระทำความผิดในมูลฐานอื่นๆเนี่ยอย่างที่ท่านโฆษกบอกเมื่อกี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนะฮะฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระอย่างเนี้ยก็สามารถที่จะหลังจากที่ปปงยึดแล้วเนี่ยนะปปงก็จะประกาศในราชกิจจานุเบกษานะฮะเพื่อให้ผู้เสียหายเนี่ยมายื่นคำร้องขอคุ้มครองสิทธิ์กับสำนักงานปปงนะฮะแต่ประเด็นสำคัญตอนนี้คือมาตรา สี่สิบเก้าทับหนึ่งเนี่ยนะระบุไว้ชัดเจนว่าคุณจะต้องมายื่นคำร้องแสดงสิทธิ์ความเป็นผู้เสียหายพร้อมเอกสารหลักฐานต่างๆประกอบนั้นเนี่ยจะต้องยื่นภายใน เก้าสิบ วันนะฮะนับจากวันถัดจากวัน ประกาศในราชกิจจานุเบกษาหากพ้นกำหนดนี้แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะมายื่นคำร้องขอได้แล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยอยากจะฝากสื่อมวลชนเนี่ย ช่วยประชาสัมพันธ์ในกรณีที่ปปงยึดแล้วแล้วลงเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยให้พยายามเช็คดูว่า นอกจากเราประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้วให้พยายามติดตามว่าเอ๊ะเราเป็นผู้เสียหายในคดีนี้หรือเปล่าเดี๋ยวจะมีปัญหาในทางปฏิบัติต่อมาว่าเอ๊ะถ้ายื่นคำร้องเกิน เก้าสิบ วันตามที่กฎหมายประกาศแล้วเนี่ยตามที่กฎหมายกำหนดแล้วเนี่ยเราจะยื่นได้หรือไม่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าในเมื่อกฎหมายบัญญัติไว้แล้วเนี่ยยื่นเกินกำหนดเนี่ยไม่ได้เลย